วันนี้พาเพื่อนมาดูอาการของ เชฟครับตา2ชั้นนะ หรือก็ ตัวเดียวกันกับ D-Max ปี 0506 นะครับ ตัวเดียวกันนะ อาการที่เจอนะผมขับมา จากพนมนะครับ เติมน้ำมันมา แล้วก็มาจอดไว้ 2 วัน สตาร์ท วืดนะครับ สตาร์ทวืด ไม่ ไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ก็เลย ต้อง เปิดสวิตช์ on แล้วก็ ดึงสายนี้ออกมาครับ ต้องเปิดสวิตช์ on ด้วยนะครับ ดึงสายนี้ออกมาแล้วก็จ้ำเข้าขั้วบวกนะฮะก็ไดสตาร์ทได้แต่ไม่ติดนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับไดสตาร์ทแล้วอาการนี้นะ คราวนี้ ก่อนแรกเลยวันนั้นฝนตกนะแล้วมดเข้านะครับมดเข้า ก็ ผมได้ถอดรีเลย์2ตัวนี้มาสลับกันดูแล้ว สตาร์ทได้ แต่ก็ยังไม่ติดอีกนะครับ เพราะผมถอดปั๊มติ๊กมานะถอดสาย ใหญ่นะครับ ที่ไปเข้ากับ ตัวถังเชื้อเพลิงนะไอ้ พวกปั๊มพวกอะไรเนี่ยครับก็เรียกไม่ถูกนะ ก็ เปิดสวิตช์ on ปั๊มติ๊กก็ยังไม่ทำงานนะ ผมเลยถอดรีเลย์ตัวนี้ออกมา รีเลย์ตัวนี้ออกมา มันตัวนี้เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ขานี้นะครับมีไฟ 12 โวลต์ ขานี้เป็นกาว นะ แต่ไฟกาวไม่มานะ ไฟกาวไม่มานะครับ แต่ผมก็เลยลอง เอาไฟ 12 ป้อนเข้าขานี้นะครับ น้ำมันมานะก็ถ้าว่ารีเลย์ตัวนี้ มีปัญหา นะครับ ก็ได้หาลองมาเปลี่ยนแล้ว คราวนี้สตาร์ทได้แล้วสตาร์ทได้แล้วปั๊มติ๊กดูดน้ำมันมาแล้ว นะครับ แต่ก็ยังไม่ติดอีก เพราะว่า ปั๊มติ๊กมาน้ำมันมาแต่ว่า SCV valve ไม่เปิดนะ SCV valve นะข้างในครับสำหรับ D-Max นะ ก็จะมีสายไฟ2เส้นนะ ถ้า SCV valve ไม่เปิดก็ไม่ติดนะครับ ผมก็เลยไล่มาหา มาเจอรีเลย์ตัวนี้นะครับ ที่มัน เขียนว่า รีเลย์ ECM main นะครับ รีเลย์ ECM main นะครับรีเลย์ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็ดูแล้วนะครับไอตัวที่ว่านี่แหละครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้เสียนะครับปั๊มติ๊กจะไม่ทำงานนะ แต่ป้อนไฟ 12 เข้ามาปั๊มติ๊กทำงานได้นะผมได้ลอยสายออกมาแล้วครับ ตอนนี้ ก็ อันนี้ตัวเดิมมันนะเดี๋ยวจะลอง ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เสียบเข้าไปครับ เนี่ยเมื่อเราเสียบเข้าไปเปิดสวิตช์ on จะต้องได้ยินเสียง SCD valve เปิดนะ ลองดูครับ ไล่อยู่2วันนะครับคันนี้รถตัวเองนะ เนี่ยมันเงียบเลยครับ เนี่ยครับ เงียบเลยครับ ไหนลองดูนะเดี๋ยวเอาของออกนิดนึงครับ เดี๋ยวมันจะล่วงใส่ เดี๋ยวผมเอาออกมาวางตรงนี้ก่อน ครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้เพื่อนดู นะ SCD valve ไม่เปิดครับ SCV valve ไม่เปิดนะ เนี่ยสตาร์ทครับ เนี่ย SCV valve ไม่เปิดครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะ เนี่ยผมลองมา2 วันละ ปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนใหม่ ปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนใหม่แล้ว อันเนี้ย ไปหาของเก่ามานะครับจากพรรคพวกกันนะพี่ปูนะแกเก็บไว้ อ่ะผมลองเปลี่ยนดูครับ
ถอยมา
อ่ะ ตัวเก่านะ ตัวเก่านะ
มีเคนมา
อ่ะ อันนี้ผมใส่ไปครับ นะถ้าอยู่หน้ารถจะได้ยินเสียง SCV valve เปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมฮะ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ นะ สรุปมดเข้าครับตัวนี้เสียด้วยครับ ความตรงปั๊บติ๊บไล่หมดเลยครับ2 วัน โอเค นะ เพราะว่า ไฟ 12 โวลต์จากเชื้อเพลิงเนี่ยครับ มันต่อพ่วงกันกับตัวนี้นะ ลองดูครับ เพื่อนๆที่มีอาการนี้นะ ประมาณนี้ครับผม